ข้อดีข้อเสียของวัคซีน Sinovac และ AstraZeneca คืออะไร เรามาเทียบกันให้เห็นจะๆนะครับ สรุปแล้วประเทศไทยจะมีวัคซีน 2 ยี่ห้อนี้ที่ใช้กันนะครับ Sinovac จากจีน AstraZeneca จากประเทศอังกฤษ ความแตกต่างคืออะไร เริ่มกันที่ Sinovac ก่อนครับ เป็นวัคซีนเชื้อตายฉีด 2 โดสห่างกัน 2-4 สัปดาห์ ประสิทธิภาพการป้องกันการติดเชื้อเนี่ยที่มีอาการตั้งแต่น้อยมากอยู่ที่ 50.4% ป้องกันอาการป่วยได้ 65.3 ถึง 91.2% ป้องกันอาการรุนแรงและเสียชีวิตได้ถึง 100% ฉีดได้เฉพาะผู้ที่มีอายุ 18-59 ปีเท่านั้น ผลข้างเคียงพบน้อย 35% ไม่มีอาการรุนแรงนะครับตอนนี้ AstraZeneca ครับเป็นวัคซีน viral vector ฉีด 2 โดสห่างกัน 4-12 สัปดาห์ ป้องกันการติดเชื้อทุกรูปแบบ 54.1% ป้องกันอาการป่วย 70.4% และป้องกันอาการรุนแรงและเสียชีวิตได้ 100% เหมือนกับ Sinovac แต่ฉีดได้ข้อดีกว่าก็คือสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผลข้างเคียงพบได้บ่อยถึง 88% แต่ส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรงครับ เช่นอ่อนเพลีย ปวดหัวหรือว่าปวดกล้ามเนื้อครับ